สวัสดีครับพบกับผมใน JITPANU GAMER
กันอีกแล้ว
วันเมื่อกี้เราก็ไป ซื้อของมารีวิว คุณตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภูเบศเกมเมอร์ของคุณภูเบศอันนี้คือของผม อันนี้คือของผม อันนี้คือของคุณภูเบศเกมเมอร์ ของคุณภูเบศ รีวิวอันไหนกันเนี่ยเอาของคุณภูเบศก่อนเลย ของผมกันเลยก็เนี่ย นี่นะคุณ มาแกะกันเลย
แกะยังไงวะเขาแกะไม่เป็น
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวขอเอาไกลก่อนแป๊บนึง <coughs> เนี่ยตัด
ว่าสวยวะ
นี่นะจะข้อสอง นี่แกะได้เลย
ปิดเพลง พูดดิพูดดิ
นี่นะ ได้แล้วนะ มันมะเขือเทศมากเลย <laughs> กินกันเลยนะ อร่อย
แบบนี้เองนะครับลองอม อร่อยดีเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปซื้อล่ะฮอน นะครับ ต่อไปรีวิวของผมบ้างนั่นก็คือ มินิอะไรนี่
บอกที่ เนี่ยอันเนี้ย มันแกะเลย
ทำไมมันต้องบอก ขอใช้กรรไกรก่อนครับ มาขอรีวิวเลย
ก็เหลือ
เอ้ยมองไม่เห็นนะครับขอประทานอภัย อร่อย
เสียแล้วมั้งไอ้ซ่า ไปเนี่ย
เราจะมาแกะกันเลยนะครับ
ไปกระไดมันเสีย
เบาๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนเขาจะถ่ายนี้
โอ้โอ้โอ้โหโหโห
มันเสียไว
นี่ครับมันก็จะเป็นเม็ดแบบ อะไรอะสีชมพู
อย่าว่า ขอกินหน่อยไหม
นี่ครับ
มันก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ
จะกินดูให้ดูนะครับ
เนี่ยข้างในเป็นแบบนี้ โทษ ขอโทษ หกหมดเลย
อย่าเพิ่งจุดไฟ
ขออภัยด้วยครับมันหก เก็บหมดยังอ่ะ
หกเยอะปะนิดเดียว
โอเค นี่นะฮะเราไปซื้อกันเลยนะ
แล้วนี่นะครับ
เรามาซื้อกันเลยนะ อ่านว่าอาบาคัตหรือเปล่า อาบาคัต
เอาวาคัดมินิ
น่าจะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
นี่นะครับมันก็จะมีหลายสีเนี่ยครับ ให้ติดตามคนติดตาม
ให้ติดตาม ลีพุงสกิททีวีเจตตาแปะ
พี่เบลิเฟอร์
บีเดสกาเบลิเฟอร์
บีอาร์โซ
วีอาร์โซซอฟบอมแค่นั้นแหละ
แล้วก็ติดตามผมด้วย
แล้วก็ติดตามผมด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ